สวัสดีครับทุกคน One Day Trip คลิปนี้จะพาทุกคนไปพักผ่อนกันที่พัทยากันครับ แต่ก่อนที่จะไปพัทยาขอแวะบางแสนกันก่อน เพราะว่าวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่บางแสนอควาเรียม ซึ่งอยู่ในความดูแลของสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองครับ ที่นี่ก็เป็นอควาเรียมอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ แถมเข้าชมฟรีต่างหากสำหรับเด็กที่สูงไม่ถึง 90 เซนสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการครับ แต่ถ้าเด็กทั่วไปก็ราคา 40 ผู้ใหญ่ 80 บาทเท่านั้นเองครับ โดยที่นี่จะแบ่งออกเป็น 2 โซน ก็คือโซนตึกเดิมกับโซนตึกใหม่ สำหรับโซนตึกเดิมก็จะมีไฮไลท์ตรงบริเวณแมงกระพรุนพระจันทร์นะครับ ที่เขาจะจัดแสงให้แมงกระพรุนนั้นแหวกว่ายไปพร้อมกับไฟหลากสีเลยตรงนี้ คนจะเยอะหน่อยแต่ว่าถ่ายรูปสวยมากๆครับ ไฮไลท์ต่อมาของตึกโซนเก่านะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะครับ เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่มากๆ จะเห็นปลาว่ายกันเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ผมสังเกตนะว่าปลาเนี่ยมันว่ายวนตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะนอนเนี่ย มันยังจะว่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้คำตอบก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูโซนใหม่กัน แต่ขอเสริมนิดนึง ถ้าใครจะมาที่นี่เนี่ย ขอให้มาแต่เช้า เพราะว่ารถจะเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ ถ้าใครมาสายเนี่ย รถจะหาที่จอดยาก อาจจะต้องไปจอดที่ตึกที่ไกลหน่อย แล้วก็เสียเงินด้วยนะครับ และนี่ก็คือบริเวณโซนใหม่นะครับ ต้อนรับเราด้วยฝูงปลาฉลามนี่ที่ว่ายกันอยู่บนเพดานเลยทีเดียว ตึกนี้ก็จะเป็นการแสดงระบบนิเวศทางทะเลแบบต่างๆนะครับ อย่างโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกป่าชายเลน ป่าโกงกางอะไรต่างๆ แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่ตามใต้ต้นไม้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นการจำลองระบบนิเวศของทะเล และมหาสมุทรต่างๆในโลกของเรา ต้องบอกเลยว่าบริเวณนี้จะสวยมากนะครับ ถ่ายรูปออกมานึกว่าของปลอมเลย เหมือนเอา background มาแปะเลยครับ และต่อมานะครับก็มาถึงไฮไลท์ของตึกนี้กันแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ปลาที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่กว่าโซนตึกแรกอีก เราสามารถมาดูปลาได้หลายมุมมากๆเลยนะครับ โดยบริเวณนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลานะครับ ที่เราจะลอดผ่านใต้ทะเลไป ยาวประมาณ 10 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือที่เที่ยวที่แรกที่เราได้ไปกันมานะครับ แต่กว่าจะออกจากบางแสนแล้วมาถึงพัทยาเนี่ยก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เลยได้เวลาอาหารพอดี เราก็เลยมาแวะร้านอาหารที่เรามาเป็นประจำเลยนะครับ ก็คือมุมอร่อยสาขานาเกลือนั่นเอง วันนี้จะบอกว่าคนเยอะมากนะครับ ต่อคิวกันยาวเหยียดเลยรอกันประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ ทำไมร้านนี้ถึงเป็นร้านที่เราชอบมานะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ ราคาไม่แพง อร่อยถูกปากพวกเราด้วย 2 ร้านเขาจะมีเมนูแล้วก็ราคาอาหารที่ชัดเจนดีครับ เราก็เลยสั่งอาหารที่เราชอบกันมา ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลาดุกฟูไก่ผัดเม็ดมะม่วง ข้าวผัด นู่นนี่นั่นนะครับ 4-5 อย่างตกราวๆก็พันกว่าบาทครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาร้านมุมอร่อย ก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับ เขามีหลายสาขาทั่วชลบุรีเลยครับ กว่าจะกินข้าวเสร็จนะครับ ก็หมดวันพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปรีวิวโรงแรมที่เราพักกันในวันนี้ครับ และนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักกันในวันนี้ครับ โรงแรมชื่อว่า TSIX5 Hotel ตั้งอยู่บริเวณพัทยาเหนือหาดวงอมาตย์ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของ The Zign Hotel ถึงแม้โรงแรมนี้จะไม่ติดทะเล แต่เราสามารถไปใช้บริการ Facility ของโรงแรมในเครือได้ทั้งหมดเลยครับ และนี่ก็คือห้องที่เราพักกันในวันนี้ครับ เป็นห้อง Deluxe Room นะครับ ขนาด 48 ตารางเมตร ถือว่าใหญ่กว่าไซส์โรงแรมอื่นๆทั่วไปในพัทยาเลยนะครับ เข้ามาตรงประตูโซนแรกเราจะเจอกับบริเวณที่วางกระเป๋า แล้วก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ มีมินิบาร์เล็กๆให้ด้วยครับ ตัวห้องจะมีความพิเศษก็คือ บริเวณหัวเตียงเนี่ยจะติดกับโซนห้องน้ำเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เขาจะแยกส่วนอาบน้ำไปอีกโซนหนึ่ง สำหรับอุปกรณ์ในห้องน้ำเขาก็มีให้ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม ครีมอาบน้ำ โลชั่น แชมพู ถึงแม้จะมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ เป็นแบบ open แต่ที่นี่ก็จะมีโซนอาบน้ำและห้องน้ำแยกออกไปต่างหากครับ ใครที่มากับเพื่อนกับครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลไป สำหรับห้องนี้จะมีระเบียงที่ชมวิวด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากโรงแรมไม่ติดทะเล เราก็เลยเห็นวิวทะเลแบบไกลๆ พอให้ได้ชื่นชมบรรยากาศทะเลครับ และนี่ก็คือรีวิวห้องพักที่เราพักกันในวันนี้ เดี๋ยวเราลงไปดูไลน์อาหารเช้าบุฟเฟ่กันว่ามีอะไรบ้างครับ และนี่ก็คือห้องอาหารเช้าของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง รายอาหารอาจจะกลางๆไม่เยอะมากเพราะว่าโรงแรมเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สำหรับรายอาหารก็จะเหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะครับ มีพวกโจ๊กข้าวต้ม แล้วก็มีคอนเฟลกมีเบเกอรี่นะครับ มีก๋วยเตี๋ยว รวมไปถึงอาหารไทย แล้วก็อาหารเช้าแบบฝรั่งครับ พวกไส้กรอก พวกแฮม รวมไปถึงผักผลไม้เป็นต้นครับ สำหรับรสชาติอาหารก็เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งครับ สำหรับที่พักที่นี่รวมอาหารเช้าแล้ว คืนละประมาณพันนิดๆเองครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะมาพักที่นี่ เพราะถึงโรงแรมจะไม่ติดทะเลนะครับ แต่เราสามารถที่จะเรียก shuttle bus ไปยังโรงแรมเดอะไซเพื่อไปเล่นน้ำที่สระใหญ่ๆได้เลยครับ และถ้าใครอยากไปเดินชายหาดแล้วก็เล่นน้ำทะเล เราสามารถเรียกรถของโรงแรมไปส่งที่โรงแรม Garden Sea View ได้เช่นกันครับ ซึ่งทั้งสองที่นี้ห่างจากโรงแรม T65 ไม่เกิน 5 นาทีครับ และนี่คือทั้งหมดของวันเดียวทริปที่เราพาทุกคนไปเที่ยวพัทยาดูปลาบางแสน ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือแวะมาดูรบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ